ราดหน้าสูตรกวางตุ้งเนี่ยจะเป็นรสชาติแบบเค็มนำหวาน และเขาจะมีความหอมของกระทะเติมของเราจะใช้ไฟแรงมากเลย ข้าวผัดออกมาจะหอมฉุยเลยครับ สวัสดีครับ ผมโชคชัยครับ จากร้านเชนชวนชิมครับ ร้านเชนชวนชิมเป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งเปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2486 ครับ เป็นชื่อคุณพ่อครับ คุณพ่อชื่อราเชนครับ พอคุณพ่อเกิดได้3 เดือนคุณย่าก็มาทำเป็นร้านอาหารเลย ก็เลยเอาชื่อคุณพ่อมาตั้งเป็นชื่อร้าน ของที่นี่เราจะเน้นราดหน้าเป็นสูตรโบราณเขาเรียกเจ้าบุยฟาน แม่ค้าที่รู้จักกันมานานเขาจะไม่มีมั่ววัตถุดิบที่ไม่ดีมาให้เลย และข้าวแล้วเขาจะใช้ข้าวเสาไห้ของแสนดีครับซึ่งข้าวเสาไห้ของแสนดีนี่จะหุงแล้วครึ่งหม้อมากเลย เมื่อก่อนนี้ใหม่ๆก็เคยใช้ของหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกัน แต่ทดสอบแล้วทดสอบอีกก็คือได้ข้าวแสนดีเลยครับที่กลิ่นครึ่งหม้อที่สุด ตอนแรกก็จะเอาข้าวสวยเนี่ยครับเอามาผัดทำเป็นข้าวผัดแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์วางพักไว้ แล้วก็เอาราดหน้าราดลงไปราดหน้าเรียกว่าราดหน้ารวมมิตรจะมีเนื้อหมู หมูแดง กุ้งปลาหมึกสดปลาหมึกแช่ครับ เมนูที่2จะเป็นโกยซีหมี่ครับโกยซีหมี่บะหมี่ที่นี่จะเอาเป็นบะหมี่สดมาก่อน แล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วก็มาผัด ถ้าเป็นสูตรแต่จิ๋วทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาเป็นบะหมี่กรอบมาแล้วก็ราดหน้าราดลงไป ของเราจะใช้เป็นบะหมี่มันมีหลายขั้นตอนครับเป็นเอกลักษณ์ของกวางตุ้งครับโกยแปลว่าไก่ครับเราจะมีเนื้อไก่มีหน่อไม้ มีกุ้ยช่ายขาว มีต้นหอมแล้วก็มีเห็ดหอมครับ แล้วก็เมนูที่3จะเป็นผัดพริกเนื้อปูครับผัดพริกเราจะมีพริกหยวกมีต้นหอมมีหอมใหญ่แล้วก็เนื้อปู ร้านเชนชวนชิมตั้งอยู่ถนนจันทร์ข้างซอย 18/8 ครับ ซึ่งร้านเราสามารถสั่งได้ทางแอปพลิเคชันต่างๆ Line Man Grab Robinhood Foodpanda แล้วก็ Shopee ครับ ร้านเชนชวนชิมเบอร์ติดต่อ 02 212 4422 แล้วก็ 086 826 2876 ครับ